สวัสดีครับผมแบงค์จากชอบไหมนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาคุยกันต่อถึงกระบวนการทอผ้าแล้วนะครับ ซึ่งจากการศึกษาดูงานที่กรมหม่อนไหมนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องของการมัดหมี่มัดลายแล้ว แต่ว่าในวันนี้เนี่ยที่เราไปดูงานเนาะไม่ได้มีกระบวนการย้อมนะครับ เดี๋ยวเอ่อเร็วๆนี้ทางผมจะได้มีโอกาสเข้าไปร่วมกิจกรรมกับทางเอ่อเทคโนโลยีราชมงคลสุรินทร์นะครับ สาขาสิ่งทอเลยนะครับ จะเอ่อจัดกิจกรรมในการให้ความรู้เกี่ยวกับการย้อมด้วยสีธรรมชาติเนาะเดี๋ยวอย่างไรผมนำคลิปมา เผยแพร่แล้วก็แลกเปลี่ยนกับทุกท่านแน่นอนนะครับอ่าก็ให้ดูว่าจริงๆไม่ใช่แค่เราไป ฟังอย่างเดียวนะครับ ก็ทีมงานชอบไหมเนี่ยก็จะได้มีการได้ลองไม่ว่าจะเป็นการลองสาว การลองทอผ้านะครับ แล้วก็เรียนรู้ต่างๆจากการเวิร์กช็อปจริงด้วยนะครับ ทีนี้ในคลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการ การทอแล้วนะครับ ซึ่งกี่นี้นะครับเราจะเรียกกันว่ากี่ไม้ฟืมกระทบนะครับ ซึ่งกี่เนี่ยก็จะมีทั้งแบบกี่ กี่ทอผ้าแบบเป็นไม้ กี่ทอผ้าแบบเป็นเหล็กนะครับ ก็คือจะเป็นวัตวัตถุดิบเอ่อเรียกว่า material หรือวั วัสดุที่นำมาทำเฟรมหรือโครงของตัวกี่เนี่ยก็คือบริเวณนี้จะใช้เป็นไม้หรือเป็นเหล็กนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในปัจจุบันเนี่ยไม้อาจจะค่อนข้างที่จะเริ่มหายากเนาะหลายๆเอ่อหลายๆชุมชนหลายๆวิสาหกิจหรือต่างๆเนี่ยก็จะเริ่ม เป็นกี่เหล็กซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับ เพราะว่าสามารถหาซื้อเหล็กมาประกอบเฟรมได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แต่ว่ากี่ไม้เนี่ยจะเห็นได้ว่างานงานที่ไปดูตัวนี้เนี่ยกี่นี้ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็งานค่อนข้างเนี้ยบเนาะเอาจริงก็ชอบไหมก็ค่อนข้างเล็งไว้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าหากมีโอกาสเนาะอาจจะมีไว้สักตัวนะครับ <laughs> ทีนี้ในเรื่องของการกระทบฟืมบ้างนะครับ กระทบฟืมก็จะเป็นฟืมกระทบนะครับ แล้วก็ตัวกระสวยเนี่ยหรือหรือหลอดด้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นการโยนด้วยมือนะครับเราจะเรียกกันว่า เอ่อเป็นกี่กระทบกระทบมือนะครับ แต่ถ้าเป็น เอ่ออีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่ากี่กระตุกนะครับ ซึ่งตัวหลอดหรือกระสวยตรงนี้เนี่ยจะเคลื่อนที่โดยการมีกลไกแล้วกันครับ ที่จะเอ่อเรียกว่าเนี่ยอย่างเงี้ย ใจซ้ายขวาซ้ายขวาในการสลับสับหว่างเพื่อให้เกิดการถักทอเนี่ยด้วยกลไกนะครับ ซึ่งนะตามมาตรฐานของตานกยูงเนี่ยก็จะมีข้อกำหนดในตรงนี้ด้วยว่าคุณเป็นกี่ฟืมกระทบไหมหรือว่าคุณเป็นกี่กระตุกก็จะส่งผลต่อเรื่องของมาตรฐานตรานกยูงที่แตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วก็ดังภาพเนี่ยเป็นกี่ที่เป็นหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ ทอผ้าไซส์หน้ากว้างประมาณหกสักหกสิบเซนนะครับ ก็ทอผ้าพันคอได้นะครับ ทีนี้ถ้าเราดูตรงนี้ผมอยากให้ดูเออผมไม่ได้มีสีให้ดู ใกล้ๆ โอ้ <coughs> นะครับ จะเห็นได้ว่าสีตรงเนี้ยเรียกว่า เทคนิคนะครับจะเป็นเรียกว่าการทอแบบสายฝนเนาะซึ่งเราจะนำผ้าเนี่ยไปมัดหมี่ก่อนแล้วก็ไปย้อมซึ่งตัวนี้เนี่ยครับเป็นการย้อมแบบธรรมชาติทั้งหมดเลยนะครับจะให้สีสันที่หวานมากๆนะฮะแต่ว่าพอเมื่อเราย้อมเสร็จมัดหมี่เสร็จแล้วก็จะค่อนข้างจะเรียกว่า เป็นการแรนดอมของลายนำมาทอแบบสายฝนนะครับก็ไม่ได้ต้องมาจับขอบเหมือนการมัดหมี่แบบลายเนาะก็จะทอไปเลยเพราะฉะนั้น ก็ประเภทนี้ก็ใช้กี่กระตุกได้นะครับตัวนี้เป็นกี่แบบสองตะกอนะครับ ให้ดูนี่ กี่แบบสองตะกอให้ดูที่ขาตรงนี้นะครับก็จะมีที่เหยียบอยู่สอง สองอันเนาะแล้วก็ตัวตะกอคือตรงนี้ครับที่เราเรียกว่าผ้าไหมกี่สามตะกอห้าหกตะกอหรือแบบพันตะกอก็คือ ก็คือตรงนี้แหละครับตะกอเพราะฉะนั้นหากเราดูแบบเร็วๆเนี่ยคำว่าตะกอเนี่ยไม่ได้ส่งผลต่อความหนาของผ้าเลยนะครับเพราะว่าจำนวนเส้นยืนก็เหมือนเดิม เส้นพุ่งก็เหมือนเดิมสิ่งที่จะแตกต่างส่งผลต่อความหนาของผ้าเนี่ยก็คือขนาดของเส้นที่นำมาใช้เป็นเส้นพุ่งนะครับเช่นถ้าเป็นไหมจุนเนาะก็จะมีเส้นควบสี่ควบหกควบแปดอะไรอย่างเงี้ยก็จะส่งผลต่อความหนานะครับ ส่วน หากเป็นไหมพื้นบ้านเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับทักษะของการสาวของแต่ละชุมชนแล้วกันครับซึ่งเส้นพุ่งเนี่ยจะส่งผลต่อความหนาของผ้าโดยชัดเจนทีนี้หากเป็นผ้าสามตะกอจะเป็นเนื้อเรียบใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นห้าตะกอหรือหกตะกอก็จะเป็นยกดอกซึ่งจะมีความนูนขึ้นมาของผ้าของผิวผ้าอ่ะเดี๋ยวผมยกเปิดตัวอย่างให้ดูนะครับ ผ้า ยกดอกอ่าร้านชอบไหมนะครับอ่าให้ดูอย่างนี้ ซึ่งผ้าไหมทอยกดอกนะครับ ตืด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 ผ้ามัดหมี่อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ผ้ามัดหมี่ก่อน ผ้ามัดหมี่ นะครับ อ่า เอาเป็น อ่ะอีกอันนี้อีกอีกเว็บของเรานะครับอ่าผ้า ปึ๊บ ผ้ามัดหมี่เนาะเราไปดูผ้ามัดหมี่นะครับแล้วก็ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับทอเนื้อยกดอกนี่ซึ่งเว็บนี้นะครับชื่อว่า Silkket นะครับ S I L K K E T นะครับซึ่งจะช่วยให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะเลือกชมผ้าได้หลากหลาย category เลยนะครับทีนี้เรามาให้ดูเนื้อยกดอกกันใกล้ๆนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะ อ่า เนี่ยจะเห็นได้ว่ามี texture นูนขึ้นมาของผ้านะครับ ซึ่งอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ อ่าแบบนี้ นะครับ ตัวอันนี้จะเป็นยกหลอกยกดอกลายลูกแก้วนะครับเห็นไหมครับมันจะเพิ่มผิวสัมผัสหรือ texture ของ ผ้าผืนนั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลต่อความหนานะแต่ว่าความรู้สึกเราก็จะรู้สึกว่าเออผ้ามันมีนูนๆขึ้นมาเนาะอ่ะทีนี้ย้อนกลับไปถึงการทอครับอันนี้ก็จะเป็น <coughs> กี่แบบ พื้นบ้านเนาะซึ่งเป็นกี่ไม้แล้วก็ทอได้หน้ากว้างหกสิบเซนซึ่งหากเราเป็นกี่ทั่วไปก็จะมีทั้งแบบหน้าเมตรก็มีนะครับหรือหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบเซนก็มีอย่างเช่นไหมโรงงานนะครับบางแบรนด์เนาะ นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้ เยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์นะครับ ผ้าไหมลายอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นะครับว่ามีลวดลายอะไรเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นลายอัตลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ซึ่ง นี่คือลายโอ้ไม่ชัดเลยนี่นะครับก็จะมีลายโฮลายสมอลลายอัมปรมลายสคูลายอลูซึมนะครับก็ก็จะเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดสุรินทร์ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็จะเห็นได้ได้พาชมเรื่องของวัฏจักรของของไหมด้วยนะครับตัวหนอนไหมเนาะนะครับ แล้วก็เรื่องของการแต่งกายของเรียกว่าชนพื้นเมืองของชาวจังหวัดสุรินทร์ก็จะมีรูปแบบ โทนสีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับก็ส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นแบบออกแดงๆใช่ไหมฮะแดงๆก็จะเป็นเอกลักษณ์ของของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็คือเราก็ได้มาเรียนรู้ครับว่าเออ กระบวนการตั้งแต่การเลี้ยงไหมการปลูกหม่อนการสาวเส้นไหมไปจนถึงการทอผ้าไหมนะครับเพื่อ เป็นความรู้ให้กับทีมชอบไหมเองด้วยแล้วก็ในการให้คำแนะนำกับทางคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นว่า ทางชอบไหมเองมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ